มาปิดท้ายกันที่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ ที่พากันเดินทางมาทดสอบฝีเท้า เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย และร่วมทีมฟุตบอลของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เพื่อร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ รวมไปถึงยังต้องการที่จะเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ด้วยค่ะ ที่สนามฟุตบอลภายในโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ได้มีเยาวชนทั้งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียงกว่า หนึ่งร้อย คน ได้เดินทางมาทดสอบฝีเท้า เพื่อเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย และร่วมทีมฟุตบอลของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เพื่อร่วมการแข่งขันรายการต่างๆรวมไปถึงเป็นการคัดเลือกนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟซี อีกด้วย โดยทางด้านนายสามารถกายขุนทศหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย พร้อมด้วยนายกฤษณะนามใหม่ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ร่วมสังเกตการคัดเลือกเยาวชน ที่โชว์ฟอร์มเข้าตาเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย และของทีมเยาวชน ทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เพื่อไปแข่งขันในรายการต่างๆหลังจากที่ทางโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ทีมในไทยลีก สอง ในการร่วมมือกันพัฒนานักฟุตบอลในระดับเยาวชน ทำให้พัฒนาการของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ล่าสุดสามารถไปคว้าอันดับที่ สาม ในการแข่งขันฟุตบอลกีฬาระหว่างโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นอายุ สิบแปด ปี เลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตบอลประเภทขอได้สำเร็จ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ยังได้มอบโอกาสให้กับผู้เล่นเยาวชนอย่างพินวัฒน์ผลสว่าง รัฐศาสตร์บังสูงเนิน ณรงค์ศักดิ์เพชรนอก พีรพัฒน์ผลสว่าง ได้มาร่วมทำการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วค่ะ
คือจริงๆแล้ว ตัวนี้นะครับเราจะเราจะเตรียมทีมไว้สำหรับปีหน้านะครับเพราะว่าของเราอ่ะมันเป็น อะคาเดมี่รุ่น สิบแปด ปีของสวัสดิ์แคท มันก็ต้องเป็น คนที่เกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับ ห้าสิบ นะครับส่วนปีนี้เนี่ยก็ถ้าถ้าเขาขึ้นทันก็จะเอาขึ้นเสริมนะครับก็เลยต้องเป็นที่มาที่ไปของการเปิด คัดในครั้งนี้ครับ เทอมสองมันยังเหลือรายการอีก เยอะเลยนะครับ ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งได้ อย่างเช่น นักเรียนนักศึกษาซึ่งไปที่จังหวัดมุกดาหารเดือนพฤศจิกาเนี่ย แล้วก็จะมีรายการ ฟุตบอลเจ็ดคนไทยแลนด์คัพแล้วก็มีฟุตบอลรายการธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็ มันจะมันจะมีต่อเนื่อง แต่ละรายการถ้าเราชนะปั๊บมันจะต่อเนื่องอีกเพราะนั้นมันก็จะเป็นเป็นโครงการต่อเนื่องครับ แล้วก็มียุทธลีกด้วย เอ่อเราเราไม่ไม่ได้ต้องการที่จะเปิดคัด แต่พอดีเห็นน้องๆเขาเขาทักมาในเพจ แล้วก็โทรมาส่วนตัวเป็นจำนวนมาก ก็เลยว่าดังนั้นก็ให้มาพร้อมกัน ซึ่งก็วันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบร้อยคนนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะเตรียมร่างกายมาก่อน แล้วก็ ทีนี้เราก็ ส่วนมากมันจะเป็นรุ่น สิบหก ปีนะครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบรุ่น สิบหก ปีก็ถือว่า ดีในระดับดีใช้ได้เลยครับ
ทางนี้นะคะทางด้านทีมฟุตบอลโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยอยู่ในช่วงที่จะคัดเลือกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการต่างๆทั้งในจังหวัดนครราชสีมาและในระดับประเทศต่อไปค่ะ